สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับในการที่คนที่เป็นโรคเบาหวานความดันไขมัน เส้นเลือดอุดตันในสมองแตกตีบนะครับเราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการที่เราจะมาแนะนำกันวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ ไม่ว่าจะเป็นนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันหรือพฤติกรรมที่เขาเรียกกันว่านะครับ คุมอย่างไร ให้เบาหวานไม่ขึ้นมากเกินไปและก็ความดันมากเกินไปท่านผู้ชมและทำให้มีผลต่อสมองนะครับ และก็ เส้นเลือด ไปอุดตันหัวใจแล้วก็อุดตันเส้นเลือดในสมองทำให้สมองตีบแล้วก็แตก เป็นสาเหตุทำให้เกิดเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตวันนี้นะครับเราก็มาดูชัดๆท่านผู้ชม สมุนไพรชนิดนี้นะครับชื่อว่าสมุนไพรผักเชียงดา ที่เราจะนะครับนำพาในการที่จะบำบัดรักษาและก็บอกให้รู้ว่าถ้าเรามี3สมุนไพรชนิดนี้ อยู่ในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นผักเชียงดานะครับและสมุนไพรต่อไปนี้ที่ผมจะมา แนะนำก็คือหินฟ้าแลบ และสมุนไพรต่อไปนะครับก็คือชะเอมเถา แต่วันนี้นะครับ ชุดแรกเลยนะครับก็คือผักเชียงดาท่านผู้ชมดูใบชัดๆนะครับอันนี้ใบแหว่งนิดนึง ผักเชียงดาเนี่ยเป็นสมุนไพรที่นะครับ ในการลดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานและก็ลดความดันนะครับปรับอินซูลินให้แก่ร่างกาย นะอันนี้ชนิดที่1ชนิดที่2เราก็จะตามไปว่าเป็นสมุนไพรชนิดใดท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเถานะครับของสมุนไพรผักเชียงดาในการพิชิต โรคเบาหวานนะครับเราไปดูชนิดที่2กันเลยนะท่านผู้ชม ชนิดที่2นี่ก็คือจะเป็นสมุนไพรนะครับ หินฟ้าแลบ ครับ สมุนไพรหินฟ้าแลบเรามาดูกันเลยท่านผู้ชมว่า ถ้าเราอยู่ในบ้านเรานะครับอย่างเมื่อกี้ นะครับผักเชียงดาอันนี้ก็คือหินฟ้าแลบนะครับเอาชัดๆเลยซูมให้ท่านผู้ชมได้แล้วชัดเพราะว่าเรารดน้ำนะครับ อันนี้ก็คือหินฟ้าแลบท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าหินฟ้าแลบนี้คือช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับความดันไขมันอุดตันในเส้นเลือด และก็ พอมีไขมันไตรกลีเซอไรด์มากๆเนี่ยมันก็จะส่งผลให้คือเกิดปัญหาโรคหัวใจนะครับแล้วก็เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันแล้วก็สมองอันนี้ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับปรับ อินซูลินได้ด้วยท่านผู้ชมสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานได้อย่างชะงัดนักแลนะครับ ทีนี้นะครับ จุดที่3คือที่เราจะไปก็คือชะเอมเถาท่านผู้ชมก็คือเดี๋ยวให้กล้องนำพาเลยนะครับว่าเป็นอย่างไร วันนี้เป็นการเซอร์เวย์ในป่านะครับ ในป่าในสวนบ้านเรา เอาท่านผู้ชมเรามาดูกันเลยว่า เป็นอย่างไรนะครับจริงๆเขามีเถาหลายที่แต่ว่าเถาอยู่ตรงเนี้ย มันน่าจะเด่นชัดนะครับ <coughs> สมุนไพรชนิดนี้นะครับก็คือสมุนไพร ชะเอมเถาท่านผู้ชมเรามาดูใบกันชัดๆนะครับว่าชะเอมเถาเขาเป็นอย่างไรนะครับอันนี้วันนี้แดดเราก็มาคุยกันเลยนะครับ ชะเอมเถาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสมุนไพรที่นะครับ ในการที่เราจะมาแก้เกี่ยวกับโรคเบาหวานความดันนะครับดูใบชัดๆเลยท่านผู้ชม เขาเป็นใบที่ใหญ่นะครับใบที่สวยงามใบใหญ่มากนะครับอันนี้ก็คือเวลาขยายพันธุ์ก็คือเอาไปตัดชำปักกิ่งได้ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน เป็น ชนิดที่3นะครับถ้าเรามีในบ้านไม่ว่าจะเป็นผักเชียงดาไม่ว่าจะเป็นหินฟ้าแลบแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นชะเอมเถานะครับที่มีลักษณะใบคู่ขนานกันอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราไปคุยกันตรงโน้นดีกว่าว่า ไม่ว่าจะเป็นชะเอมเถาผักเชียงดาและก็สมุนไพร นะครับหินฟ้าแลบ เป็นอย่างไรนะครับว่าวิธีการใช้ เอาเราไป นั่งอยู่ตรงมุมโน้นดีกว่าเนาะ เพราะว่าผมว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะได้ยินจากปากผมพูดว่าเอ๊ะในการบำบัดรักษาเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ อ่ะเราก็จะมาเอามุมนี้ท่านผู้ชม เวลานานหน่อยก็ไม่เป็นไรเราก็จะมาคุยกัน นะครับจริงๆแล้วนะครับในการที่จะใช้ผักเชียงดาเนี่ยอย่างอยู่มุมโน้นเนาะจุดแรกผักเชียงดาเนี่ยเป็นผักที่นะครับแก้โรคเบาหวานได้อย่างดีเยี่ยมเหมือนกันนะครับส่วนใบเราจะเอาประมาณเท่าไหร่นะครับก็ประมาณ 5-8 ใบ แล้วหินฟ้าแลบก็ประมาณ 5-8 ใบนะครับส่วนชะเอมเถาเราก็จะเอาประมาณ 5-8 ใบเช่นกันนะครับเอา5ใบก็สะดวก8ใบก็แล้วแต่ท่านผู้ชมส่วนน้ำวิธีการต้มนะครับเราก็จะใช้น้ำประมาณสัก 1.5 ลิตรถึง2ลิตรนะครับเราจะกินอย่างไรครั้งละประมาณ1แก้ว ตอนเช้านะครับหลังอาหาร ตอนเที่ยงก็หลังอาหารตอนเย็นก็หลังอาหารครั้งละประมาณ1แก้วแต่ทุกๆท่านนะครับขอให้นะครับมีความระมัดระวัง นะครับในการที่เราจะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคความดันไขมันอุดตันเบาหวานนะครับเส้นเลือดในสมองตีบแตกนะครับเส้นเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันนะครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วก็เกิดปัญหาโรคหัวใจ แล้วหลังจากที่เรากินนะท่านผู้ชมเอาวิธีการกินนะครับหลังจากเรากินเช้ากลางวันเย็นนะครับกินอยู่ 2-3 วันท่านผู้ชมเราก็หยุดประมาณ 1-2 วันก็ได้นะครับแล้วเราก็ไปกินติดต่อกันนะครับ 2-3 วัน หยุดไปอีก 3-4 วันอย่างนี้ก็ได้นะครับเราก็ต้องหมั่นคอยเช็คว่าความดันเราเท่าไหร่เบาหวานเราเท่าไหร่นะครับแต่ที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับที่โจจะมาคุยวันนี้ก็คือว่านะครับ คนที่เป็นโรคเบาหวานความดันไขมันเนี่ย นะครับเราก็จะมาดูกันว่า พฤติกรรมของท่านพฤติกรรมการกินอาหารเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากถ้าท่านไปกินนะครับน้ำอัดลมทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวๆไม่ว่าจะเป็นสีเข้มๆนะครับน้ำล้างส้วมเนี่ยนะครับก็จะทำให้ท่านเนี่ย น็อกได้นะครับ ถ้าท่านเป็นโรคที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองตีบและก็แตกเป็นเบาหวานความดันไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่มากมายนะครับเข้าไปอยู่ในห้องน้ำและล้มตึ้งเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ หลังจากที่ผมวันนี้เป็นการแนะนำนะครับในการใช้ชีวิต นะครับถ้าเรามีสมุนไพรผักเชียงดาสมุนไพรหินฟ้าแลบและสมุนไพรชะเอมเถานะครับด้วยการที่เราใช้ใบทั้งหมดในการที่จะมาต้มรวมกันจะทำเป็นชาชงดื่มก็ได้ท่านผู้ชม และในการสะดวกเนี่ยก็แล้วแต่จะเอาใบนะครับโดยที่ไม่หั่นก็ใบก็ได้นะครับสมุนไพรทั้ง3ชนิดนี้นะครับเป็นสมุนไพรที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานความดัน ไขมันอุดตันไตรกลีเซอไรด์ และนะครับป้องกันเส้นเลือดในสมองตีบแตกนะครับ เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันก็ทำให้น็อกได้นะครับเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องมาเข้าใจแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือนะครับ การทำความรู้จักกับตนเองว่า ศึกษาตนเองว่าพฤติกรรมของท่านการกินเป็นอย่างไรน้ำอัดลมทุกประเภทเราต้องห้ามเลยนะครับของหมักดองเราก็กินให้น้อยมากที่สุดนะครับผลไม้รากไม้เราก็เลือกกินได้อย่าง ที่ดีที่สุดขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตนะครับ คือสมุนไพร3ชนิดนี้ก็คือ ผักเชียงดา หินฟ้าแลบ และชะเอมเถา ได้อย่างชะงัดนักแลเลยครับ